เราไปแบบไม่มี plan ได้ไปนั่งกินกาแฟ ไปกินข้าว ไปตามที่ใจต้องการ ตื่นเมื่อไหร่เราก็ไปเมื่อนั้น เราไปว่ากันดาบหน้าอย่างเดียว เพราะเราคือ NETTRIP ผมว่าช่วงนี้ใครหลายคนก็คงเริ่มเบื่อนะครับ ถึงแม้จะเพิ่งผ่านฤดูท่องเที่ยวมาก็เถอะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวก็ครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะหาที่เที่ยวใกล้ๆบ้าน แบบไม่ต้องคิด ไม่ต้องวางแผนอะไรมากนัก เรียกได้ว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวกับเงินติดตัวนิดหน่อย ก็ชิลได้ ผมก็เลยนั่งจัดแจงหาข้อมูลคร่าวๆ ปักหมุดมาที่สัตหีบ เพราะคิดว่ายังไงก็รอด หรือเปล่าวะ
เลี้ยงเหรอ
ไม่
เออว่ะ
ต้องชิมแล้วหน่อย
อ่า
เราพักสายตากันแป๊บหนึ่งนะเรามาจอดกันตรงนี้ใช่ไหมพี่เราก็พักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็
เออ
เตรียมตัวเข้าที่พักกันนะ
จริงๆ ไม่ได้จะมาแวะพักอะไรหรอกครับ แต่ผมดันขับรถวกไปวนมา สุดท้ายเลยมาแวะที่อ่างเก็บน้ำบางพระซะงั้น ก็ดีเหมือนกัน เพราะดูไปแล้วที่นี่ก็มองเพลินๆ สบายตามากๆ ว่าแล้วก็เก็บภาพไว้หน่อยดีกว่า
หลังจากที่เมื่อกี้เราอยู่ตรงลานดินข้างล่างอะพี่ตอนนี้เราขึ้นมาใหม่ละ
ตรงนี้ร้านค้าเยอะเหมือนกันนะ
น้ำที่นี่เยอะจริง
เยอะเยอะ
กว้างจัดอะพี่ เนี่ยก็มีร้านข้าวตลอดทางเลยถ้าพี่เห็นเนี่ยมีเปลด้วย
อ่า
ให้คนมานอนเล่นได้น่าจะนะ
อ่า
นี่ สั่งอาหารนี่เราไปนั่งนู้นได้เลยไหมครับ
ได้จ้า
อันนี้นั่งฟรีเหรอครับ
ได้จ้า
หนึ่งวันนี่คนมาเยอะไหม
มาแต่ว่าน้อยมากจ้ะ
อ๋อน้อยมากนะจ๊ะช่วงนี้
เลยเที่ยงมาแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออหิวแล้ว
พี่อยากไปกินไหนอะกินอะไรดี
ลอง search ดิมีอะไรที่แบบเฟี้ยวๆมั้ง
ใกล้ๆหรือว่ามี ในใจไหมพี่
ไม่มี The best plan is no plan เว้ย
ไม่มี เลยนะ ผมว่าต้องมีจวดๆบ้างแหละ
จวดเลยเหรอวะ
จวดเลย
เอาแบบนี้ป่ะร้านอาหารแบบพื้นบ้านไหม
เป็นบ้านนะพี่
ใช่พวกปาเก้พวกอะไรเงี้ย
<coughs> โอ้ยอันนั้นกินไม่ได้นะติดคอเอา
กระเบื้อง พื้นบ้านไง <laughs>
เอาฝ้าด้วยไหมล่ะพี่หรือเอาเพดานหรืออะไร
ไอ้นั่นมันบนบ้าน
อ๋อนั่นบนบ้าน
เออไม่ใช่พื้นบ้าน
ไม่ใช่พื้นบ้านนะเดี๋ยวผมกินกระเบื้องแล้วกันพี่กินปาเก้โอเคป่ะ
เออ <laughs> กูไม่ได้ปวกไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ไงโธ่
ร้านนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอายัง
หาไม่เจอ
อ๋อ
มีร้านเจ๊มักส้มตำไก่ย่าง
โอ้โห
พี่ว่าไงจวง
ส้มตำเหรอจวดเหรอ
ส้มตำ 1.9 โลเองเจ๊มักส้มตำไก่ย่าง
จัดไป
ไป
เออ
ถึงร้านแล้วเจ๊มักก็ไม่ทำให้ผิดหวังร้านง่ายๆริมทางราคาดีดีผมประเดิมด้วยน้ำตกหมูตำปูปลาร้าและเนื้อย่างจิ้มแจ่วจี๊ดจี๊ดรสชาติจวดจวดสะใจไปเลยถือว่าเป็นการฝากท้องมื้อแรกในทริปนี้ได้อย่างดีเลยล่ะครับ อิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาเดินทางสู่สัตหีบสักที และที่พักที่เราจะไปนอนในคืนนี้ผมจิ้มมาที่สัตหีบเทลตามคำบอกเล่าของชาวเน็ตเขาว่ากันว่าที่นี่วิวดีส่วนจะดีขนาดไหนก็ต้องลองกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้
อันนี้ห้องจะอยู่ชั้น3ค่ะ ชื่อห้องกะลาสีสอง
แต่ว่ามีจักรยานเต็มไปหมดเลย
อันนี้ปั่นได้ไหมครับจักรยาน
ปั่นได้ค่ะ
อ๋อปั่นรอบนี้ได้เลยเหรอครับ
ปั่นได้เลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนไปดูห้องพักของเราชั้น3 ห้องกะลาสีแต่เขาเขียนกะลาอย่างเดียว
นี่ อ่า นี่ เฟี้ยวอ่ะดูดิ
นี่ อันนี้เป็นห้องนี่เขาบอกเขียนอยู่ห้องเรือใบ
อ่า
จากทรงได้เป็นห้องนอนรวมหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะตรงนี้เป็นห้องนอนส่วนตัวค่ะ
อ๋อส่วนตัวนะ
อ่า
แต่เป็นใช้ห้องน้ำรวม
ไหนห้องเราอยู่ไหนเนี่ยชั้นไหนชั้นสามไม่เหรอ
อยู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นสาม
อยู่อีกชั้นนึงได้เหรอมันคนละห้องไม่ใช่เหรอเฮ้ยได้ว่ะ
นี่
ไม้เล็กเสียบได้ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นห้องเล็กๆอย่างนี้สำหรับนอน 1-2 คน
อ่า
เราเริ่มสนแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องเราดีกว่า
ตอน
ก็สี่สอง
นี่ห้องนี้
อ๋อนี่ห้องเราห้องส่วนตัวแต่ว่ามี4เตียง
ว้าว
เป็นเตียง2ชั้นมีไฟให้มีปลั๊กให้ แอร์ตรงกลางมีโต๊ะด้วย
อ่า
คุ้ม พื้นที่ส่วนตัว
ใช่
ได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ว่ากันว่าจะไปไหนต่อ
โอเค ลุย
ลุย
เอาจริงๆนะผมก็ไม่เคยนอนโฮสเทลแบบนอนรวมแบบนี้นะแต่พอได้มาเห็นที่นี่แล้วเนี่ย มันทำให้ผมมองโฮสเทลแตกต่างจากที่ผมคิดเยอะเลยแหละมันดูเป็นระเบียบและสะอาดกว่าที่คิดมากๆและวิวจากห้องพักที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยโอ้โห โคตรฟินฟินจริงๆ
เฮ้ยไปรุ่น ไปข้างบนดีกว่าเขาบอกข้างบน rooftop เฟี้ยว
เฟี้ยวเหรอ
เฟี้ยว
งั้นเราต้องไปโดนซะหน่อยละ
เออไปไปไป ลุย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 
ไปพี่ไปดู rooftop กันเนี่ย
ไป โอ้ยเสียงดัง
ไม่มีใครอยู่
และที่ rooftop แห่งนี้นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว้าวมากๆ คำว่าพาโนรามาของจริงกันเป็นแบบนี้นี่เอง คือก็ไม่คิดว่าตึกแถวขนาดย่อมในสัตหีบตึกนี้จะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ และที่นี่เองทำให้ผมมองเห็นสัตหีบได้ชัดขึ้น ชัดเจนจนผมเริ่มจะประทับใจ แบบไม่คาดคิดแล้วล่ะครับ
บรรยากาศบน rooftop นี่คือแบบ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ แบบทั้ง เรือทั้งคนที่ขับผ่านมา หรือว่าพระอาทิตย์ตกดินตรงนู้นสวยมาก อยากให้ทุกคนมาที่นี่ด้วยตัวเองเลย มันเป็นวิวที่เราดูได้ไม่เบื่อ มันเหมือนเป็นที่พักสำหรับคนชอบพักผ่อนในที่เงียบๆเทพมากวิว
สุดปัง
ตาชมาก
<laughs>
นี่แหละครับ การไม่คาดหวัง การไม่ต้องวางแผนอะไรมาก มันก็ดีเหมือนกันนะ พรุ่งนี้ผมก็หวังว่า จะได้เจออะไรดีๆอีก
ถ้าเย็นมาแถวนี้มันจะเป็นแหล่งของกินครับ ง่ายๆเลยจะมีถนนโต้รุ่ง ด้านหลังเป็นแหล่งของกินกลางคืนเดินไป2 นาทีนะครับ
เดินไปได้ใช่ไหมพี่เดินไปได้
เป็นพวกสตรีทฟู้ดเดินไปได้
นี่พี่แจ็คครับ เจ้าของโฮสเทลแห่งนี้ นอกจากที่แกชวนดื่มน้ำเก๊กฮวยแต่หัววันแล้ว แกยังแนะนำร้านอาหาร และทริปเที่ยวของพวกเราในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
วันพรุ่งนี้พี่พอจะมีสถานที่แนะนำไหมพี่แบบต้องไปที่เนี่ย
พี่แนะนำเส้นด้านหลังที่เป็นโต้รุ่งตอนเช้ามันจะมีฝั่งที่เป็นพวกร้านเก่าแก่อะไร
ฮะ
มีร้านโจ๊กต้มเลือดหมูเกี๊ยวปลาต้มยำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เดินไป2 นาทีอร่อยแนะนำชื่อร้านออสแล้วก็ถ้าอยากไปดูของสดตลาดเช้าครับเดินไป5 นาทีที่ท่องเที่ยวถ้ามาสัตหีบเอาแนะนำใกล้ๆแถวนี้ก่อนเลย
ฮะ ได้
หนึ่งวัดหลวงพ่ออีครับ
อืม
เป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของคนสัตหีบ
อืม
แล้วก็มีเกาะขามเกาะแสมสารอันนี้คือที่เที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วไป จะรู้จักกันอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ถ้าให้แนะนำแบบ
Exclusive
unseen หน่อย
อ่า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 
พี่แนะนำตรงนี้มันจะเป็นชุมชนประมงพื้นบ้านนะครับ
Exclusive unseen ครับ
อืม
ก็มันจะมีพี่อ้อยพี่มาโนดเนี่ยแกมีเรือประมงไว้หาปูตอนเช้าแกจะจับปู แต่ตอนบ่ายเนี่ยแกจะรับนักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยวชมอ่าวสัตหีบ ไปเล่นน้ำดำน้ำแล้วก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกตอนเย็นอะไรเงี้ยครับ อันนี้แนะนำ
พูดจบไม่ทันไรพี่แจ๊คก็อาสาพาเราออกมาหามื้อเย็นทานกันแกแนะนำ food truck ริมทะเลแต่น่าเสียดายครับเพราะช่วงที่เรามาตอนนั้นเป็นช่วงที่พี่โคระลอกใหม่มาพอดีร้านต่างๆเลยค่อนข้างน้อยไปสักหน่อย
เรามาถึง food truck แล้วแต่ว่าที่นี่ของน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่ season ของที่นี่แต่พี่แจ๊คบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตลาดโต้รุ่งเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดโต้รุ่งดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ไปครับ คึกคักมากตอนนี้
ของกินเพียบเลยนะ
เพียบเลยเมื่อกี้ไปเหงาเลย
<laughs> ไปไป
เมื่อกี้
หาอะไรกินดีกว่า
เหงาเหงาเมื่อกี้แต่นี่มาโอ้โห ของกินเยอะมาก ส่วนใหญ่ที่นี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว2ร้านละผัดไทยก็คนเยอะนะเนี่ย มีออส่วนหอยทอดด้วย
เฮ้ยน่ากินนะ
พี่แจ็คแนะนำอะไรบ้างพี่ที่นี่
ก็มีผัดไทยก็ผัดไทยเจ๊หนูครับ แล้วก็มีร้านเนี่ยนะ บัวลอย
บัวลอยเหรอ่ะพี่
บัวลอยไข่เค็มไข่หวาน
เฮ้ยอ่ะ
ติ่มซำซาลาเปานี่ก็ร้าน
อ่า
ดั้งเดิมเหมือนกัน ติ่มซำ
signature สัตหีบ ซาลาเปาชัยโย
อันนี้ก็ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันครับ
อ๋อ
เจ๊คนขายสวยมาก
ตัดสินใจกันแล้วว่าเราจะไปกินซาลาเปาชัยโยเพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของสัตหีบอย่างที่พี่แจ็คบอก เตะตาอันแรกก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งต้องโดนแน่
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งหมดทอดมันกุ้งหมด
อ๋อโอเค
กุ้งอบก็หมด กุ้งอบวุ้นเส้นก็หมด
ฮะเก๋าไหมแม่มีใช่ไหมพี่ฮะเก๋า
มีค่ะ
เกี๊ยวกุ้งน้ำแดงมี
เกี๊ยวกุ้งน้ำแดงมีค่ะ
เกี๊ยวกุ้งน้ำแดง
ซาลาเปาชัยโยร้านเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นปู่พี่แจ๊คแกเล่าว่าแกเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ยังขายพ่วงอยู่บนมอเตอร์ไซค์ขี่วนไปทั่วสัตหีบนับดูก็ราวๆ30 ปีได้ถือว่าคนสัตหีบคุ้นเคยกันดีครับ
ซาลาเปาชัยโย ไม่รู้จะกินฝั่งไหนก่อนเลยเนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ย
อ่า
ไม่พอเลยพี่แจ็คบอกเป็นรถเข็นขายตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเลย
อ่า
แสดงว่ามันต้องอร่อยมาก30 ปีแล้ว
ไข่เค็มเหรอ
ไข่เค็มลาวา
ว้าว
ว้าว ร้อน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 
ลั่นลั่นลั่น
ถ้าถามผมว่ารสชาติเป็นยังไงเอาเป็นว่า มันไม่ใช่รสชาติติ่มซำสมัยใหม่ที่เราหากินได้ทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อแล้วกันอร่อยไม่อร่อยอ่ะ ก็ดูจากที่ผมสั่งมาแล้วกันครับ
จุดหมายต่อไปเรากินติ่มซำเสร็จแล้วกินข้าวไม่กินหวานเป็นสันดานไพร่เราต้องมากินนี่ต้นคูณขนมหวาน
อ่า
มีอะไรบ้างนี่เลยตามนี้เลยแต่ผมเล็งไว้แล้วของผมกินแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
กินอะไรนะ
ขนมปังเย็น
ของน้องอะไรคะ
เอาอะไร
ขนมปังน้ำแดงครับ
ใส่ถ้วยเนาะ
ครับผม กินแบบน่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับคนน่ารัก
เขาเรียกว่ากินแบบฮินิโมโตะ
คิมิโนโตะ
เออ
ว่าสั่งไข่หวานเพิ่ม
บัวลอยไข่หวานนะ อย่า
ไข่หวานหรือไข่เค็ม
เอาทั้งคู่เลยครับ
อย่างละ
ทั้งเค็มทั้งหวานเลย
ระวังรถกันนะคะ
ขอบคุณครับ อื้อหือ
เย็น
รู้ทันละ น้ำแดงนี่หวานเจี๊ยบ บวกกับนมข้นลงตัว
สุดปัง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองกินบัวลอยต่อ
และที่พลาดไม่ได้กับตลาดโต้รุ่งสัตหีบคือร้านต้นคูณขนมหวานกับบัวลอยไข่หวานและไข่เค็มจะบอกเลยว่า ตัวแป้งบัวลอยเนี่ยหนุบหนับกำลังดีไม่หนักท้องเกินไปน้ำกะทิไม่หวานขึ้นตาหวานเบาๆฟินมากๆครับแล้วเวลาไข่แดงทะลักมาในปากเนี่ยโหย บอกเลยว่าเต็มระบบครับ เช้าวันที่2ของเราครับ กับบรรยากาศที่ผมไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ บอกเลยว่าสดชื่นมากๆครับ เมื่อคืนเราวางแผนกันไว้ว่า เราอยากไปเที่ยวเกาะสักที่ แต่อย่างว่าครับจังหวะที่เรามาถ่าย หลายแห่งค่อนข้างเข้มงวดในวันที่เรามาถึงพอดี เราก็เลยตัดสินใจกันว่าจะใช้บริการของพี่อ้อยและพี่มาโนดตามที่พี่แจ็คแนะนำ คือการนั่งเรือออกไปเที่ยวเกาะที่ไม่มีคน เห็นว่ากันว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่ สวยสุดๆไปเลยล่ะครับ